คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมสงฆ์สมัยสามัญครั้งที่ 3/2568 วันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนมีนาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ วัดสุนันทาวาส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 3/2568 โดยมีพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ผู้เป็นประธานประชุม พร้อมด้วยพระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระมหาธีธีระเมธี เจ้าอาวาสวัดสุนันทาวาส พระครูสันติชินวงศ์ เจ้าอาวาสวัดศรีมงคล เจ้าคณะตำบลกุดน้ำใส พระมหาณัชพล สิทธิเมธี ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเทพวิสุทธิคุณาราม เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสรักษาการเจ้าอาวาส เลขานุการทุกระดับ และสมาชิกเข้าร่วมประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุม 5 วาระ และว่าด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพองดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่อง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า
ประกาศมหาเถรสมาคม เรื่องเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นบัญชี คงค้างของปี 67 นะครับได้มีประกาศตั้งพระครูสัญญาบัตรซึ่งอำเภอน้ำพอง ที่เราได้ ส่งไป3รูปก็ได้ทั้ง3รูปได้แก่ พระมหาสวะ6ประโยควัดกู่ประภาชัยจังหวัดขอนแก่น เป็นพระครูศรียานสุวัฒน์ พระมหาพงษ์พัฒน์6ประโยควัดบ้านเสียวเป็นพระครูสุธีพัฒโนดม พระสมุวราวุธวัดอีสาน เป็นพระครูบวรธรรมาวุฒินี่ก็คือประกาศตั้งใหม่3รูปนะครับ ส่วนประกาศเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการของอำเภอน้ำพองก็3รูปเช่นกันนะครับ มีพระครูสุตตสารวิมล วัดเลียบตำบลม่วงหวาน แล้วก็พระครูปริยัติปยาธร วัดพิชัยพัฒนารามนี้เทียบเลื่อนจากพระครูเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกเป็นชั้นพิเศษนะครับ และอีกหนึ่งรูปก็คือ อาจารย์พระครูปัญญาสารพิลมวัดบุรพาพิรมยารามตำบลบัวใหญ่ นี้เลื่อนจากพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นโทเป็นชั้นเอกนะครับรวมแล้วคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง6รูปครับตั้ง3เลื่อน3จึงแจ้งที่ประชุมเพื่อทราบ
ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ 2/2568 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 จึงแจ้งที่ประชุมเพื่อทราบรายละเอียดตามเอกสารแนบ ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่องไม่มี ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเสนอเพื่อทราบและพิจารณา 4.1 งานการปกครอง
ควรที่จะเอาเข้ามาคุยกัน เพื่อเราจะได้แนวทางว่าเราจะทำอย่างไร เพราะว่า พระเดชพระคุณปรารภมาชัดเจนว่า ถ้ามันกระจุกเสนอขึ้นอย่าเสนอขึ้นมานะครับท่านว่าถ้าเสนอขึ้นมาก็คือปัดตก ไม่ให้ไป ถ้าท่านพูดอย่างนี้นี่ ก็แสดงว่าถ้าเรายัง จะไปตามลักษณะเดิมนี่ เราก็จะเสียนะครับ เสียโควต้า
คือผมแสดงความคิดเห็นนี่ก็คือขยายออกไปตามความเหมาะสมนะครับ คือเอา บัวเงินนี่ หันเจียวอาจารย์ประยุทธ์เอาอาจารย์ประยุทธ์หันเอาอาจารย์วิชัยก็อาจารย์วิชัยองค์หนึ่งในเลื่อนนะครับผมได้ตั้งนะครับ มาตั้งซับกันมาตำบลใดมันเหมาะแต่ว่าตำบลหนองกรุงบ่มี ตำบลหนองกรุงบ่มี ไปมาตำบล บัวไอ้ สะอาดยัง ปฏิการสมบูรณ์ยังปฏิการสมบูรณ์ยังที่เพิ่นเสนอมาก่อนหรือหลายปีมาแล้วมัน ไอ้เพิ่นยกไว้ ก็สนับสนุนกันไปต่อ ทุกอย่างมีการไปต่อบ่แม่นว่าอยู่ส่ำนี้
4.1.1 เรื่อง โครงการอบรมและพัฒนาศักยภาพพระภิกษุก่อนแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการระดับวัด ตำบล ครั้งที่ 1/2568 2568 ในวันที่ 24-25 มีนาคม 2568 ณ โรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ขอให้พระภิกษุตามบัญชีรายชื่อเสนอเพื่อแต่งตั้งครั้งที่ 1/2568 รายละเอียดตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุมเพื่อทราบและพิจารณาดำเนินการ 4.2 งานการศึกษา งานการศึกษาสงเคราะห์ 4.3 งานการเผยแผ่
ผมได้ทำแบบสอบถามสำรวจนะครับ ส่งให้ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล ท่านอาจารย์เจ้าคณะตำบล เมตตาให้เลขาแจกให้กับหัววัดในการ กรอกข้อมูลอันไหนที่ถ้าหากได้ไวก็ดี เพราะว่าไม่ทราบว่าหลวงพ่อรองอำเภอจะกำหนดประชุมเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้ผมจะเอาข้อมูลนี้มา เบิ่งก่อนเราจะไปวางแผนนำเพิ่นครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือโทรหาหรือว่าเอาไปฝากไว้นำเลขาอำเภอก่อนก็ได้ครับจดแบบฟอร์มทั้งหมดนะครับ
โครงการมันมาซ้ำซ้อนกันคือบวชเณรครับผมขอความอนุเคราะห์แต่ละวัดขอวัดละหนึ่งคนขั้นต่ำครับผม ส่งวันที่1ที่2ส่งวันที่1ที่2เมษายนครับผมขอโครงการบวชอยู่ศูนย์แก่นตะวันครับผม ศูนย์แก่นตะวันร้อยวัดอีกแต่ผมกับโอกาสหวังว่าจะครบถึง100แล้วครับผมขอให้ได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งครับผม
4.4 งานการสาธารณูปการ 4.5 งานการสาธารณสงเคราะห์
ประมาณ11 วัดครับที่จะดำเนินการยื่นเรื่องเพื่อขอขึ้นทะเบียนวัด นะครับ ในส่วนของตอนนี้อยู่ในระหว่างการตามเอกสารครับผมเพราะว่าผมกำหนดระยะเวลาให้ภายในเดือนมีนาคมนี้ นะครับที่ส่งมาแล้วประมาณ3 วัด นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปลงรายคณะสงฆ์เย็นนี้ครับว่าวัดไหนตามเอกสารยังไงนะครับ
ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ 5.1 เรื่อง โครงการถ่ายภาพพระสงฆ์อำเภอน้ำพอง ครั้งที่ 1 โดยอาจารย์วิชาญสุมาลี พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า สำนักงานเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้รับการประสานจากนางสาวนิภาวรรณชนพอง พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลม่วงหวาน เรื่อง โครงการถ่ายภาพพระสงฆ์อำเภอน้ำพองครั้งที่ 1 โดยอาจารย์วิชาญสุมาลี ฟรีจำนวน 51 รูป
ก็จะมีถ่ายรูปให้กับท่านเจ้าคณะอำเภอนะคะ เป็นกรอบหลุยขนาด 20 คูณ 30 นิ้วนะคะ แล้วก็มีพระสงฆ์อีก 50 รูปค่ะ ท่านเจ้าคณะอำเภอก็จะเลือกเป็นเจ้าคณะตำบลทั้ง 19 รูปนะคะ แล้วก็ เลขาทั้ง 19 รูปนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะอีก 6 รูปก็ ให้ทางคณะ สงฆ์นะคะคัดเลือกมานะคะ สำหรับ50 รูปนี้ก็จะเป็นกรอบขนาด8 คูณ 12 นิ้วนะคะท่านอาจารย์ก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัดกรอบให้ฟรีนะคะ
5.2 เรื่องกำหนดสถานที่ประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 4/2568 พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบว่าการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 4/2568 กำหนดจัดประชุมในวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ณ วัดอุทุมพร ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจึงขอกราบอาราธนาทุกรูปเข้าร่วมประชุม ณ สถานที่ประชุม เวลา 15:30 น.ปิดการประชุมสงฆ์สมัยสามัญครั้งที่ 3/2568 ณ วัดสุนันทาวาส โดยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง